ซองผ้าป่านี่กองเต็มเลย
เต็ม
เอาแล้ว
ที่แม่งพาจริงเว้ยนั่งใส่เขาเรียกอังสา
อืม
อ่า
ไปเทื่อแรกก็ไปเบิ้ง
เมื่อนั้นไอ้ตาไปปะ
เออ
ไอ้บ่ได้ไป
เกิดเกิดมาเชื่อไหมไม่เคยเล่นกับ
ไม่ได้ไป
เล่นกับพระเลย
พระเลย เออผมก็งงว่าเอ้ยเล่นกับพระจริงเหรอพอพอพอขึ้นไปดูเสร็จใช่ไหมเฮ้ยแม่งพระจริงเว้ยนั่งใส่เขาเรียกอังสาเหรอ
อ่า
อืม
เออบางคนก็ใส่อังสาประมาณอยู่สองสามองค์นี่แหละ นั่งเล่นกันอยู่เลยพอเล่นกันอยู่พวกผมก็เข้าไปเล่นใช่ไหมก็เข้าไปเล่นแทงยื้อไปยื้อมายื้อไปยื้อมาแต่ทีนี้ฝาเนี่ยมันเคลือบแล็กเราจะเข้าไปเสียบเข็มมันฝามันเคลือบแล็กเกอร์แข็งโป๊กเลยเคลือบแล็กจังทีน่ะแข็งแข็ง
เสียบไม่ได้
เราเสียบไม่ได้ทีนี้จะไปเปิดใช่ไหม จะไปเอื้อมไปเปิดแอบเปิดแทงมันอ่ะทีนี้พอฝามันพอมันขึ้นมันดังคึกคักคึกคักคึกคักแบบเนี้ยเราเลยไม่เปิดเลยคิดว่าแปะเอาดีกว่า พอมันขึ้นคึกคักคึกคักมันไม่ให้เราเททีนี้มันเป็นระแวงเราอะ
เออ
ระแวงคนนอกเข้าไปใช่ไหมมันพระ
แปะ จะแปะกล่องเอาอะเนาะ
อ่าเลยสิเอากล้องเนี่ยเราไปแปะจังนี่น่ะโยกมาถ่วยให้โลอยู่นี่ แบบย่ำเปิดมาเขาก็จะแปะเนี่ย พี่สายเขาไปนั่งปุ๊บ พี่สายเขาไปนั่งปุ๊บพี่สายก็โยกมาปุ๊บยังเห็นเนาะ เหมือนจานไฮโลอยู่แบบนี้ พอโยกมาปุ๊บจะแปะเข้าไปปุ๊บ แต่ทำทาว่างไว้นี่มันก็ตั้งหน้าที่เขาเย้าเปี้ยงนะเออมันก็บ่หงายฝา
อืม
ทำทาดึงเขามาอีกทำทาเสียวกล่องยัดเข้าไปปุ๊บยังเห็น แต่ก็ว่างไว้มันก็ตั้งหน้าที่บ่บ่หงายอีก
อืม
บ่หงายยื้อซื้อจริงๆก็
แล้วไฟจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ย สงสัยมันหมูเหรอมั้ง สงสัยมันหมูจริงเหรอมั้ง
อืมใช่
เออ
ดูดูดูแล้วมันหมูจริงพ่อหมูจริงพอไอ้ก็ยัดเข้าไปเลย
อืม
พี่สายเป็นคนยัดพี่สายเป็นยัดเข้าไปปึ้งเข้าไปพอไปว่างไปที่ฝาบ่เอาขึ้นมาเนี่ยฝาบ่ไปขึ้นมาเนี่ยฝาที่สายมันมาว่างอยู่ไกลๆอย่างที่เออ
เอาว่างไว้พี่
เออ
จังหวะนี้บ่เอาขึ้นพี่สายแล้วก็กะกาวกลัวเนาะไปเล่นในวัดเนาะ ไปที่พ่อ มันจะตั้งลูกเนาะหลวงพี่ก็ตั้งลูกตั้งตั้งตั้งปุ๊บก่อนที่ไปจับฝามาปุ๊บได้ปาดมัน เฮ้ย อะไรเนี่ย พวกมึงนี่โกงพระโกงเจ้าตกนรกอเวจี <laughs> ด่าพวกผม
งานแตกแล้ว
เอองานแตกพระหงายขึ้นมาเจอพอดีพวกหานี่โกงพระโกงเจ้าตกนรกอเวจีดึงกล้องออกมาใช่ไหมปึ้งไปแปะไว้เสา
เออเออ อ๋อ
กุฏิ
เออ
เสากุฏิแปะไว้ มันก็นั่งจมไปดิเขย่าต่อที่บ่เลิกดิ
เออ
อืม
ไอ้พวกหานี่โกงพระโกงเจ้าตกนรกอเวจี ก็เรียนไปมันมั้งเรียนไปจนซ่องผอป้าเนี่ย ซ่องผอป้านี่กองเต็มเลย
เต็ม
เอาแล้วลูกซ่องกับป้ามาเล่นติเลย
ข้างๆเออกระกระถินไหมกระถินหัวทำไมไหมก็เรียนแล้วก็แกะแกะนี่
แกะเลยเหรอ อืม
กันนี่เลยซ่องผอป้านี่เต็มเป็นขางเลยพอเปิดออกมาเล่นไปจนเราหมดเนาะพวกไอ้ก็ลงมาเงินยงสิเนาะ มีแต่แบ่งยี่สิบแบ่งร้อยเต็มเลย
เออเรียบร้อย
อืม
กินเหล้าหลายบาทเนี่ย
เอาบักกันบักที่ว่าตามงานเด็กวัดนั่นยังอยู่บ่
พระ ว่ามันอยู่บ่ได้นะ
เออ
อ่ามันอยู่บ่ได้
โอ้
มันก็หนีหนีเลยหมอน่ะ มันก็หนีเลยแบบที่พระวัดนั่นก็ถือด่าถือหยังเดี๋ยวก็เงียบหายไป
ไฟ ไฟนั่นกินมาจากบาท
โอ้กินประมาณ สามสี่ หมื่นอยู่มั้ง
โย
มันไม่แบ่งยี่สิบแบ่งร้อยผมจังสี่เนาะแต่แบ่งพันแบ่งพันบ่ค่อยมีปนหรอกมันมีแต่แบ่งยี่สิบไปแบ่งร้อยเลยแล้วฉีกซองจนเป็นกองเนาะ
แต่